คัดมาเน้นแรงรวมมือถือนอกระดับเรือธงรุ่นท็อปในงบ สองหมื่น นิดๆ ซี พี ยู สุดโหด Dimensity เก้าพันสี่ร้อย พร้อมชี้เป้าหาซื้อในไทยได้แล้วตอนนี้ ทุกรุ่นเนี่ยเหมาะทั้งการเล่นเกม ถ่ายรูปก็ดีเพราะสเปคระดับท็อปจริงๆ แต่น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนมีรุ่นอะไรบ้างนั้นกดไลค์กดติดตามแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ ก่อนจะไปเริ่มรุ่นแรกเรามีโปรมาแนะนำกัน ตอนนี้เขามี YouTube Shopping Tag X กับ Shopee หากเพื่อนๆกดซื้อผ่าน YouTube Tag ที่ Fresh ติดไว้อยู่มุมล่างซ้าย ทาง Shopee จะมี coin คืนกลับไปให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดตั้ง ห้าพัน บาท หมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อมือถือราคา สองหมื่น บาท ก็จะได้ coin กลับไปที่ ห้าพัน บาท เป็นโปรโมชั่นที่คุ้มค่ามากๆ แต่ก็ต้องรีบหน่อยค่ะ มีถึงแค่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้น หลังจากที่เรากดรับสินค้าเรียบร้อยแล้ว coin ก็จะคืนกลับไปให้อัตโนมัติภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ซึ่ง Fresh ก็ลองไปกดใช้มาแล้วได้ coin จริงๆนะคะ เลยอยากมาแนะนำก่อนไม่อยากให้ทุกคนพลาดโปรนี้ไปค่ะ ยังไงพวกวิธีการสั่งซื้อรายละเอียดต่างๆ Fresh จะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ลองกดไปดูกันได้ เริ่มที่รุ่นแรก Nubia แซด หกสิบ Ultra Leading น่าจะเป็นมือถือที่ใครหลายๆคนชื่นชอบกันค่ะ ทั้งการดีไซน์เอ่ยและสเปคที่ได้มาโคตรจะน่าสนใจ โดยตัวนี้ราคาที่เราไปส่องมาจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อย กว่าบาทนะคะ ได้แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก โดยจะมีให้เลือกทั้งโทนสีดำและสี silver แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าสีดำโคตรเท่เลยทุกคน แล้วการดีไซน์กล้องหลังของเขาเนี่ยโดดเด่นมากๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูสเปคแต่ละจุดกันเลยค่ะ หน้าจอของเขาให้มาขนาด หกจุดแปด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus ชนิดหน้าจอเป็น Flexible AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย nit ตัว โอ เอส จะได้เป็น Android สิบสี่ ครอบทับมาด้วย MyOS สิบสี่จุดห้า ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปด Gen สาม ขึ้นชื่อว่าเป็น Snapdragon แล้ว เร็วแรงอย่าบอกใคร พลิกมาดูที่กล้องหลังกันบ้างค่ะ ให้มาถึง สาม ตัว เมนหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล และ Telephoto หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล แต่จุดเด่นกล้องหน้าเนี่ย เขาจะเป็นแบบกล้องใต้จอ จะไม่เห็นรูกลมๆใดๆ ตอนใช้งานบอกเลยว่าแตกต่างมากๆนะคะ ส่วนงานวิดีโอก็จัดเต็มค่ะ กล้องหลังรองรับที่ แปด เค สามสิบ เฟรม ส่วนกล้องหน้าจะเป็น Full เอช ดี สามสิบ เฟรม แบตเตอรี่ให้มา หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ทุกคน สุดยอด ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องรู้สึกว่าจะหนักนิดนึงนะคะ สองร้อยสี่สิบหก กรัม แล้วก็ยังได้ลำโพงคู่สเตอริโอพร้อม Snapdragon Sound รองรับ ดี ที เอส เอ็กซ์ Ultra หากเรามองเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ยก็เป็น ซี พี ยู เรือธงอันดับที่ หก ณ ตอนนี้เลยนะคะ ก็ยังน่าใช้อยู่แม้ว่าจะออกมาราวๆเกือบปีนึงแล้วก็ตาม แล้วก็การดีไซน์ของทาง Nubia ไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังค่ะ หากใครสนใจก็ลองไปตามกันได้ กดผ่าน YouTube Tag เนี่ยได้ coin คืนอีก ห้าพัน บาท เท่ากับมือถือเครื่องนี้อาจจะซื้อได้ในราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้น รุ่นที่สอง OnePlus Ace ห้า Pro ใครที่อยากได้ ซี พี ยู ที่มันแรงมากกว่านี้ ต้องลองมาฟังสเปคของตัวนี้กันค่ะ เอาเรื่องของราคาก่อนดีกว่า ซึ่งเพื่อนๆสามารถหาซื้อกันได้ในราคา หนึ่งห หมื่นเก้าพันหกร้อย กว่าบาทเท่านั้น ได้แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีให้เลือกประมาณ สาม สีค่ะ สีม่วง สีดำ แล้วก็สีขาว มาเริ่มดูสเปคกันเลย ตัวหน้าจอจะได้ขนาดที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดหน้าจอ หนึ่งจุดห้า เค ชนิดหน้าจอ AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus Dolby Vision ความสว่างสูงสุด สี่พันห้าร้อย นิต จอจัดเต็มมาก ระบบปฏิบัติการจะเป็น Android สิบห้า ครอบทับมาด้วย Color โอ เอส สิบห้า ซี พี ยู ที่บอกว่าจัดเต็มนักจัดเต็มหนา เพราะตัวนี้เพื่อนๆจะได้เป็น Snapdragon แปด Elite Speed Clock อยู่ที่ สี่จุดสามสอง กิกะเฮิรตซ์ เป็น ซี พี ยู เรือธงอันดับที่สองนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับชิปเซ็ต จี หนึ่ง เสริมความเสถียรลดความหน่วงต่างๆจากการเล่นเกม มาดูเรื่องการถ่ายรูปกันบ้างค่ะ กล้องหลังให้มา สาม ตัว เมนหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล Macro สอง ล้านพิกเซล โดยภาพรวมถือว่าไม่แย่ แต่หากไปเทียบกับสเปคก่อนหน้าหรืออันดับอื่นๆเนี่ย ตัว OnePlus อาจจะยังทำกล้องหลังได้ไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่ แต่โทนภาพเลยอย่างเงี้ยก็เป็นตามสไตล์ของ OnePlus อยู่แล้วนะคะ อันนี้แล้วแต่ชื่นชอบ ส่วนของกล้องหน้าจะได้ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รองรับการอัดวิดีโอกล้องหลังเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรม และกล้องหน้า Full เอช ดี สามสิบ เฟรม แบตเตอรี่ให้มา หกพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์และรองรับชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ค่ะ สามารถชาร์จเต็มได้ภายใน สามสิบห้า นาทีเท่านั้น รุ่นก่อนหน้านี้ให้มา แปดสิบ ว่าถึงใจแล้ว รุ่นนี้จัดไปเลยค่ะ Super Fast Charge หนึ่งร้อย วัตต์ โดยภาพรวมแล้วแบรนด์ OnePlus เองเนี่ยก็ค่อนข้างจะมาในดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่โดดเด่นนะคะ แล้วยิ่งได้ ซี พี ยู แรงๆ ชาร์จแบตไว เหมาะกับคนที่เน้นเล่นเกมอะไรประมาณนั้น ซึ่งหากใครสนใจสามารถไปกดสั่งซื้อ OnePlus Ace ห้า Pro กันได้แล้วค่ะ รุ่นที่สาม Xiaomi Redmi เค แปดสิบ Pro อีกหนึ่งมือถือเห็นหน้าตาหงิมๆ แต่สเปคด้านในไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะตัวนี้ก็ได้เป็น Snapdragon แปด Elite เหมือนกัน แต่พวกกล้องอะไรต่างๆจะจัดเต็มมากกว่า รวมไปถึงว่า fast charge ที่ให้มาโคตรน่าสนใจทุกคน มาดูเรื่องของราคากันก่อน Redmi เค แปดสิบ Pro เนี่ยเพื่อนๆสามารถหาซื้อกันได้ในงบประมาณ สองหมื่น นิดๆ บวกลบหลักสิบ โดยได้แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีให้เลือก สาม สีดำขาวเขียว ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด สอง เค ชนิดหน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใครที่อยากเน้นภาพสวยๆนะ ตัวนี้จัดเต็มจริงๆ ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบห้า ค่ะ ครอบทับมาด้วย HyperOS สอง ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปด Elite Clock Speed อยู่ที่ สี่จุดสามสอง กิกะเฮิรตซ์ โดยจุดที่ทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นตัวกล้องหลังเนี่ยแหละ ที่ได้มาเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซล ในกล้อง main หลัก Ultra Wide สามสิบสอง ล้าน และ Telephoto ห้าสิบ ล้าน ส่วนกล้องหน้าจะได้ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล รองรับการอัดวิดีโอกล้องหลังอยู่ที่ แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรม และกล้องหน้าเป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรม มาถึงไฮไลท์ค่ะ ตัวแบตเตอรี่อยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์แต่ได้ fast charge เสียบสาย ร้ ร้อยยี่สิบ วัตต์ทุกคนเยอะมาก สามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน ยี่สิบแปด นาทีเท่านั้น ส่วนใครอยากชาร์จแบบ wireless ก็จะรองรับอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ด้วย เยอะกว่าบางรุ่นอีกใน rate ราคา สองหมื่น เนี่ย เห็นไหมบอกแล้วว่าหน้าตาเรียบๆ แต่บอกแล้วว่าของจริง เหมาะมากๆกับคนที่กำลังเล็งมือถือที่เน้นภาพสวย จอคมชัด เป็น โอ แอล อี ดี เหมาะไว้ทั้งดูหนังดูซีรีส์หรือใครเป็นสายเล่นเกม จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็ถือว่าลื่นๆ รวมไปถึงว่าตัวระบบบลูทูธของเขาเนี่ยเป็นบลูทูธ หกจุดศูนย์ ทำให้การเชื่อมต่อหูฟัง หรือเอาไปใช้งานต่างๆเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้น หากใครสนใจพวกเราแปะตะกร้าไว้ที่มุมซ้ายล่างเรียบร้อย กดสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ รุ่นที่สี่ OnePlus สิบสาม มาในราคา สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย กว่าบาท ได้แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีให้เลือก สาม สี จุดเด่นของตัวนี้ก็ยังได้เป็นตัว Snapdragon แปด Elite ค่ะ แต่อัปเกรดมาได้น่าใช้กว่า OnePlus ในอันดับที่ สอง ก่อนหน้านี้ ตัวกล้องจัดเต็มมากขึ้น สเปคภาพรวมที่พวกเราลองหามาเนี่ยค่อนข้างสูสีในรุ่นของ Xiaomi แต่จะได้ความสดใหม่มากกว่า เพราะเพิ่งออกมาไม่นานเลยค่ะ โดยสเปคของหน้าจอที่เพื่อนๆจะได้ใน OnePlus สิบสาม จะเป็นขนาด หกจุดแปดสอง นิ้ว ความละเอียด สอง เค ชนิดจอเป็น แอล ที พี โอ สี่จุดศูนย์ AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มีรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus Dolby Vision ความสว่าง สี่พันห้าร้อย nits ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบห้า ครอบทับมาด้วย Color โอ เอส สิบห้า ซี พี ยู แน่นอนว่าเป็นตัวแรงเรือธงอันดับ สอง ตอนนี้ Snapdragon แปด Elite Clock Speed สี่จุดสามสอง กิกะเฮิรตซ์ ส่วนกล้องหลังให้มาจัดเต็ม สาม ตัว main หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล และ Telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนของกล้องหน้าได้ความละเอียดค่อนข้างเยอะ สามสิบสอง ล้านพิกเซล สามารถอัดวิดีโอได้สูงสุด แปด เค สามสิบ เฟรม ส่วนกล้องหน้าจะเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรม มาดูสเปคแบตเตอรี่ให้มาความจุ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว Super Fast Charge หนึ่งร้อย วัตต์ค่ะทุกคน สามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อย ภายใน สามสิบหก นาที แล้วก็ยังมีรองรับชาร์จไวกับ wireless ที่ ห้าสิบ วัตต์ สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นคู่แข่งกับ Redmi เค แปดสิบ Pro ก็ลองไปตัดสินกันดูว่าชอบดีไซน์หน้าตาแบบไหน ส่วนของสเปคก็จะมีต่างกันเล็กน้อย รุ่นนั้นอาจจะได้เป็นจอ โอ แอล อี ดี ชาร์จไวกว่า แต่รุ่นนี้ก็จะมีเรื่องของกล้องที่จัดเต็มมากกว่า ยังไงหากใครสนใจหรืออยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมกดดูที่มุมซ้ายล่างได้เลยค่ะ และรุ่นสุดท้าย iQOO Neo สิบ Pro มือถือเรือธงที่สุดณตอนนี้ อ้างอิงจากเว็บ Nano Review อยู่อันดับหนึ่งเลยค่ะ ผนวกมากับชิปโดยเฉพาะจากทาง iQOO อย่าง คิว สอง ใครที่เป็นสายเล่นเกม อยากแบบเน้นแรงๆ ได้แบตอึด ราคาไม่เวอร์เกิน คุ้มค่าที่สุดแล้วสำหรับรุ่นนี้เท่าที่เราลองดูกันมา โดยราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้น ได้แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก โดยสเปคของหน้าจอจะเป็นขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค ชนิดหน้าจอเป็น แอล ที พี โอ AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบห้า ครอบทับมาด้วย Origin โอ เอส ห้า ซี พี ยู เป็น Dimensity เก้ ก้าพันสี่ร้อย ค่ะ Clock Speed สามจุดหกสาม กิกะเฮิรตซ์ บอกเลยว่าแรงจัด แต่ตัวกล้องอาจจะไม่ได้เน้นอะไรมากนะคะ พอได้กล้องหลังมาอยู่ สอง ตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล สามารถอัดวิดีโอสูงสุดเป็น โฟร์ เค กล้องหน้าเป็น Full เอช ดี สามสิบ เฟรม และแบตเตอรี่ให้มาอึดเลย หกพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สามารถชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน สิบห้า นาทีเท่านั้น เมื่อเทียบกับ rate ราคาของเขา ชิปเซ็ตที่ได้ ความไวในการชาร์จต่างๆ เฮ้ย ตัวเนี้ยสเปคโดยรวมสุดเกือบทุกด้านเลย ถึงแม้ว่ากล้องอาจจะได้แค่ สอง ตัว แต่ได้มา ห้าสิบ ล้านทั้งสองกล้องไม่ได้ถือว่าแย่นะคะ กับการใช้งานต่างๆ เอาไปถ่ายรูปได้อย่างสบายใจเลย แน่นอนว่าเราหยิบ iQOO Neo สิบ Pro มาไว้สุดท้ายเนี่ย มันก็ต้องเด็ดจริงๆ ยังไงหากใครสนใจรุ่นนี้ก็รีบไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ราคาดีๆแบบนี้ได้คอยคืนอีกตั้ง ห้าพัน บาท ไม่น่าจะหาราคาที่ดีได้มากกว่านี้แล้วค่ะ และนี่ก็จะเป็นการอัปเดต ห้า รุ่นมือถือที่สเปคแรงเรือธงในงบ สองหมื่น นิดๆ แม้ว่าจะเป็นมือถือนอกยังไม่ได้มีนำเข้าในไทยแบบเป็นทางการมากขนาดนั้นนะคะ แต่เพื่อนๆก็ยังสามารถหาซื้อได้จากร้านที่น่าเชื่อถือเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆเน้นความคุ้มค่า ได้สเปคจัดเต็มกับเงินที่จ่ายไปทั้ง ห้า รุ่นนี้บอกเลยว่ามันตอบโจทย์มากๆ ยังไงก่อนจากกันไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ หรือเพื่อนๆอยากดูรีวิวตัวเต็มตัวไหน สามารถคอมเมนต์ชื่อรุ่นมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกดซื้อมาแล้วมารีวิวให้ดูกัน วันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย